ว่าน พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน พ.ศ. 2493 อธิบายความหมายของคำว่าว่านไว้สั้นๆ ว่า เป็นคำนาม พืชที่มีหัวบ้าง ไม่มีหัวบ้าง ใช้เป็นยาบ้าง ใช้อยู่ยงคงประพันชาตรีบ้าง คำว่ายะว่าน ก็มีสรรพคุณทางเภสัชแตกต่างกันไป แพทย์แผนโบราณก็จัดอยู่ในว่านเนี่ยมาเป็นพืชสมุนไพร แต่พอในปัจจุบันนี้ก็จะมีความหมายไปในทางไสยศาสตร์ เพราะว่าก็เขาเรียกว่าเป็นมีสรรพคุณเชิงเสน่ห์มหานิยม โชคลาภและการเสี่ยงทายเข้ามาเพิ่มเติมในสรรพคุณของว่านด้วย ส่วนกรรมวิธีในการปลูกเลี้ยงยังมีพิธีรีตองตามความเชื่อที่ยึดถือกันมาตั้งแต่ดั้งเดิม ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่ แต่มันก็เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมที่เสริมพลังทางจิตที่ทุกคนอาจจะได้รับเรียนหรือเรียนรู้ได้ไม่เท่ากัน เพราะว่าทฤษฎีทางนามธรรมของเรื่องนี้ยังไม่มี จึงเป็นเรื่องที่ต้องพิสูจน์กันต่อไป ในปัจจุบันนี้ได้ใช้ไม้จำพวกสาวน้อยปะแป้งและเขียวหมื่นปี เอามาเลี้ยงเสริมบรรยากาศที่ทำแล้วก็เป็นมงคลเช่นเดียวกับว่านเหมือนกัน ว่านนี่ก็ถือว่าเป็นสมุนไพรเป็นไม้มงคลนาม เพื่อความสวยงามในเชิงไม้ประดับด้วยก็แล้วก็เพิ่มคุณค่าของไม้จำพวกว่าน ว่านก็มีชื่อเยอะมาก อย่างเช่น ว่านกระชายดำว่านอันนี้เขาเรียกว่าพัดโบกเงิน พัดโบกดาดเขาเรียกดาดทองถ้าพัดโบกขลิบทองนี่เป็นขลิบขลิบเป็นสีทองเลย ดูสวยงามตา แต่ที่เห็นกันประจำประจำเขาชอบเลี้ยงกันก็คือว่านเสน่ห์จันทร์เจ้าจอม ว่านเสน่ห์จันทร์เจ้าจอม อันนี้พัดโบกทองคำสีมันก็ออกเหลืองๆเขาก็เลยเรียกซะพัดโบกทองคำ